Good morning ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นาทีค่ะ นี่ฮาวายจะมาเล่าเรื่อง คนเวลาย้ายบ้านที่เนี่ยฮาวายเห็นนะ พอย้ายบ้านหรือขายบ้าน แถมอะไรเดี๋ยวมันมาฟังฮาวายกันนะคะ ก็มันมีการแถมแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะท่านผู้ชม อย่างบ้านน่ะ แน่นอนนะเขาจะต้องบอกว่า ซื้อบ้านเนี่ยแถมหมา1ตัวแมว2ตัวอะไรก็ว่าไปเขาก็จะบอกว่าไม่เอา อะไรอย่างนี้นะคะแต่ อพาร์ตเมนต์แบบนี้ท่านผู้ชม เวลาเขาย้ายไป หรือว่าเขาขายได้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เขาก็จะแถม แบบไม่ตั้งใจแบบคนที่มา เช่าต่อหรืออะไรแบบนี้นะคะฮาวายก็เลยจะเห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแมวท่านผู้ชม แมวก็จะเหมือนแบบแมวจรอะ แมวจรอยู่เห็นอยู่4ตัวท่านผู้ชมที่มีเจ้าของเนี่ยนะฮาวายเห็นแค่ตัวเดียวอย่างนี้ท่านผู้ชม ถ้าไปเช่าหรือว่ามาซื้อ ในจุดเนี้ย ก็จะมีแมวตัวนี้แหละที่เขาเคยเข้าออกอะ เวียนไปหาไปร้องให้เปิดประตูให้คนก็งงไงว่าอ้าว แมวมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาง่ายๆนะคะไว้ก็อ่านตามสถานการณ์ที่เห็นนะคือแมวเนี่ยมันอยู่มาก่อนแล้ว แล้วเจ้าของเนี่ยย้ายไป ตอนที่ย้ายไปเนี่ย สันนิษฐานนะคะมีแค่2กรณีค่ะคือ ในขณะที่ย้ายไปเนี่ยนะ หาแมวตัวเองไม่เจอ แมวตัวเองอาจจะไปเดินเล่นตรงไหนก็ได้ แล้วก็ย้ายโดยที่ไม่ได้เอาแมวไปเพราะว่า หลงกัน นะท่านผู้ชม เหตุการณ์ที่2คือตั้งใจ ย้ายแล้วก็ไม่เอาไป นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่นะคะท่านผู้ชมเขาก็ที่ฮาวายเห็นตาม Facebook เห็นตาม YouTube ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเพจของท้องถิ่นนั้นๆเขาจะบอกว่ามีหมาพันธุ์นี้ อายุขนาดนี้ฉีดยาแล้วไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะเขาจะย้ายไปอีกรัฐหนึ่งและไม่สามารถที่นำสัตว์เลี้ยง ไปได้เขาก็จะบอกเจตนาโดยตรงท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะท่านผู้ชม ในกรณีของแมวนะคะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่แถวนี้เยอะก็ไม่ได้มีความ เดือดร้อนอะไรมากแต่ถ้าเป็นหมาท่านผู้ชมนะคะถ้าเผื่อว่าจะมาปล่อยแถมหรือว่าจะมาทำไม่รู้ไม่ชี้ แบบนี้นะเขาก็จะส่งหมาแบบนี้นะ ไปที่องค์กรที่เขา รับผิดชอบท่านผู้ชม แต่ในองค์กรนั้นๆเนี่ยที่เขารับหมาเนี่ยนะคะ ก็เป็น shelter สำหรับหมาเนี่ย เขาก็จะมีเวลาท่านผู้ชม จะมีเวลาคือถ้าหมามันแก่มาก เขาก็ไม่เอาไว้นานท่านผู้ชม ก็เดาเองแล้วกันว่าเขาไปไว้ตรงไหนนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นหมาเด็ก เขาก็จะมีเวลานานหน่อยนะคะ ในการประกาศรับเลี้ยง การประกาศรับเลี้ยงคือประกาศทำเว็บไซต์ของเขานี่แหละค่ะ แล้วก็แปะรูปข้างหน้าขององค์กรต่างๆที่ฮาวายเห็นนะ ก็เป็นอีกอย่างอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชม ที่ฮาวายรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่เห็นเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีแบบนี้ด้วย ย้ายบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน บ้านต่างรัฐ บ้านต่างไม่รัฐก็ตาม มีแบบนี้ด้วย ขายบ้าน แถมหมา แถมอย่างอื่นยังพอไหวท่านผู้ชม แถมสิ่งมีชีวิตเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะ ฮาวายเห็นฮาวายสงสาร ก็มันมีตรงนี้อยู่เนี่ย ที่ฮาวายเห็นนะ มีตัวหนึ่งเดินขึ้นไปรอให้เปิดประตูนะคะ คนนั้นฮาวายคิดว่าเขาอาจจะเลี้ยงแบบปล่อยก็ได้ หรือว่าเขาสงสารในแบบที่กรณีที่ฮาวายบอกอะนะ คือมันไม่ได้ทำความเดือดร้อนมากมายนะคะ แล้วก็ส่วนที่ไอ้ 2-3 ตัวที่วิ่งอยู่แถวเนี้ย คือเป็นแมวที่เขาเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน ที่มีเจ้าของใหม่มานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ฮาวายเห็นคนที่เขาอยู่ใหม่เนี่ยเปลี่ยนหน้า และแมวมันยังเป็นตัวเดิมอยู่ ที่ฮาวายเห็นนะคะ วันนี้ฮาวายกับร็อกซี่ขอลาไปก่อนนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ